ที่กูแข็งทื่อขนาดนี้ไม่ใช่อะไรนะ กูกำลังอึ้งอยู่ Special Event มาใหม่อีกแล้วเหรอนี่ นี่เลย กูเพิ่งจะปลดล็อก Special อันที่แล้วไปไม่ทันอะไร แม่งมาใหม่อีกแล้วสงสัยแสดงว่าอันที่แล้วกูน่าจะปลดล็อกช้าเกินไปอะนะ เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่า Special Event กูเล่นมาตั้ง หมื่นสามพัน ตัว ปรบมือสิครับ รออะไร แต่ว่าในครั้งนี้เว้ย จากครั้งที่แล้วที่มันจะแบบว่าประมาณ ห้าพัน ตัวนะ ซึ่งตอนนี้กลายเป็น หมื่นห้าพัน ตัว แม่งเพิ่ม quest ยากไม่พอ แม่งยังเพิ่ม Robux ในการปลดล็อกด้วย แม่การตลาดไอ้เฮ้ยแม่งก็คือแบบปลดล็อกให้ยากมากยิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่มการปลดล็อกไอ้การซื้อด้วย Robux นั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งครั้งที่แล้วกูจำไม่ได้แต่แต่กูจำได้ว่ามันถูกมากกว่านี้เอาจริงๆ เอาล่ะกูก็เล่นมาประมาณนี้แล้ว แล้วเราก็รับรางวัลอันนี้เลยละกันนะนะ ซึ่งผม spoil ตัวนี้ก่อนว่าตัวนี้มันไม่ใช่ตัว damage นะ แต่ว่ามันเป็นตัวทำเงินเว้ยซึ่งจะทำเงินดีหรือเปล่า อันนี้กูก็ไม่รู้ แต่เอาเป็นว่านะเราก็จะไปลงรอบนี้ไม่อยากลง infinite เลยว่ะอยากลงที่มันแบบไอ้ฟาร์มอะ farming อะเออนี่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 เอาล่ะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น my team ของผมนะครับเออสุดยอดจริงๆเอาล่ะไปเราก็คิดว่า my team ของผมน่าจะค่อนข้างจะ perfect เลยทีเดียวเชียวงั้นเราก็จะเข้ากันไปเลยแล้วกัน อ๋อ inventory full โอเคไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเลย เพียงแค่นี้เราก็จะแบบว่ามี inventory ในการเข้าไปละ ครั้งนี้เราขอมาเปลี่ยน map บ้าง เล่นแต่ไอ้ map เอ่อ map infinite เนี่ยมันน่าเบื่อนะ มันน่าเบื่อมากๆเลย นี่ใส่นี่ด้วย อ้าวเชียกูนึกว่ากูใส่ของด็อกเตอร์อยู่ อีกสิบสองวิเร็วๆวะ
เฮ้ย Lawa Bux บริการเติม Robux แบบเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี rate เจ็ดเลยนะ และยังมีบริการกด game pass rate สิบ เลย ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense Anime Fighter Simulator โอ้โห map โคตรเยอะเลย เอาเป็นว่าถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ใครอยากได้คอมดีๆใช้ยกมือขึ้น ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน นี่เลยครับผมร้าน iHAVECPU ร้านจำหน่ายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตอบรวดเร็วแน่นอน และยังบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม คิดถึงคอมพิวเตอร์คิดถึง iHAVECPU ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์เราคือเพื่อนกัน
เอาล่ะเอาล่ะมาเราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกประมาณ สองพัน ตัวเว้ย เราก็จะปลดล็อกเพื่อได้เจ้าด็อกเตอร์แม่งชื่อด็อกเตอร์หาอะไรก็ไม่รู้ด็อกเตอร์อินโนเวเตอร์นั่นแหละน่าจะใช่นะ ถ้ากูอ่านไม่ผิด แต่ถ้าอ่านผิดมันก็แปลว่าจะไม่ใช่ไง เราเป็นโหมดอะไรดี Extreme ไปเลยละกันนะครับเอาล่ะเราจะเริ่มวางตัวแรกนั่นก็คือเอ่อ Speed Wagon ปึ๊บวางตรงนี้แม่งเลยก็แล้วกันนะ กูคิดว่ากูไม่น่าจะวางตัวอะไรตรงนี้หรอกมั้งแล้วกูจะเล่นแนวหลังด้วยจะเล่นประมาณตรงนี้เลย แล้วถ้าถามว่าจะเอาตัวอะไรมาทำการยื้อ wave เหรอ ผมจะเอาตัวนี้มายื้อ wave เว้ยเซเบอร์ชื่อซอสแต่จริงๆ ตามเนื้อเรื่องมันก็ชื่อว่าเซเบอร์ เออไอตัวนี้มันให้ทั้งเงินแถมโจมตี damage ด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่ very good เป็นตัวที่กูแบบว่าคัดสรรมาอย่างดีเลยนะ ว่ามันจะช่วยกูได้เยอะมากๆไอ้มอนมันยังไม่มาอีกวะกูนานมาก นี่ขนาดเลือกไปหมด อ๋อ นี่นี่นี่เราต้องกดอันนี้ด้วย โอ้ สุดยอด เรียบร้อย มอนมาไวมากเป็นที่เรียบร้อยละเอาล่ะเราจะวางตรงนี้รอเลยกันละกันนะครับผม เห็นไหม มันจะให้เงินเว้ย โอ้เจ็ดสิบห้าบาท เยอะชิบหาย <laughs> เยอะชิบหายแบบประชดนะซึ่งมันน้อยมากนะครับผมแต่ก็อย่างน้อยก็ยังดีนะอย่างน้อยก็ยังดีที่มันมีเงินมาให้แถมโจมตีด้วยสุดยอดจริงๆโจมตีมันเลยซึ่ง โอ้ยชิบหายละไม่น่าจะไหวเฮ้ยไหวปะวะ เวรกรรมเวรกรรมแล้ว เวรกรรมแล้วเวรกรรมจริงๆนะนี่โอเคทันโอ้ยนึกว่าจะบอทันซะแล้วเอาล่ะเริ่มทำการอัพเลยละกันนะครับผมเพราะกูรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ไหวนี่ไงเลือดมาหมื่นหนึ่งแล้วโอ้ชิบหายแล้วตัดสินใจพลาดว่ะตัดสินใจพลาดรุ่นนี้น่าจะเอา normal ธรรมดานะซึ่งในโหมดนี้มันมีใครเล่นโหมด extreme กันบ้างปะวะกูอยากรู้อ่ะหรือว่ามีกูคนเดียวกูอาจจะปัญญาอ่อนเล่นโหมด extreme ในโหมดนี้คนเดียวก็ได้นะเพราะมึงดูมอนดิเจ้าแม่งเกิดมาแม่งโอ้โหเลือดหมื่นสองโอ้โคตรเยอะเลยโอเคกูอัพเลยละกันเด้อเฮ้ยเอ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 ้ยโอเคกูรู้แล้วว่าโหมดนี้แม่งควรเล่น normal เว้ยมันไม่มีใครปัญญาอ่อนน่าจะเล่นโหมดนี้ใน extreme หรอกนะน่าจะมีกูคนเดียวเอาล่ะนะหลังจากที่เราผิดพลาดครั้งที่แล้วเว้ยนั่นก็คือครั้งที่แล้วนั้นเรากดเป็นโหมด Extreme เอาล่ะครั้งนี้กูจะเล่นในโหมด normal แล้วก็เล่นแบบธรรมดาธรรมดา basic อะนะเอาล่ะ normal ไม่เอาแล้ว Extreme โหเลือดมาแม่งก็เลือดหมื่นหนึ่งโอ้กูแบบกูท้อเลยกูเห็นเลือดแล้วแบบว่าโอ้ mage กูจะไหวหรือเปล่าเนี่ยซึ่งแน่นอนครับผมไม่ไหวนะครับแต่รอบนี้น่าจะไหวแล้วล่ะมอนแม่งเปิดตัวมาเลือดเท่าไหร่วะยังไงเลือดแปดร้อยโอ้ไหวชิวไหวชิวกูบอกเลยไหวชิวแค่นี้ก็ชิวๆแล้ว damage ของ mage กูมันประมาณพันหนึ่งมั่งเออน่าจะประมาณพันหนึ่งเอาล่ะเริ่มต้นทำการวางเจ้าเซเบอร์วาง mage ของเราไปเลยนี่ไงพันสองอ่ะระหว่างนี้เราก็จะอัพ Speed Wagon ไปเรื่อยๆเลยและอีกข้อดีหนึ่งของไอ้เจ้าเซเบอร์หรือว่า mage ของกูนั้นเว้ยนั่นก็คือแม่งอัพถูกมาก จัดไปเลย จัดไป อัพยังถูก อัพถูกจัดจัดอะเออเอาจริงๆอ่ะล่ะเราก็จะอัพเป็นตรงนี้ไปด้วย แล้วก็อย่าลืมอัพเซเบอร์น้อยของเราไปด้วย เนี่ยโคตรถูกอะอัพโคตรถูกแป๊บเดียวนี่ไงส่วนใหญ่เขาจะวางกันเป็นแบบว่าอยู่กันเป็นมุมๆนะแต่ว่าของผมนั้นวางวางอย่างนี้แม่งเลยนะผมแบบตามใจฉันน่ะซึ่งระหว่างนี้เจ้าเซเบอร์ของเรานะครับผมนั่นก็คือโจมตีแบบว่าง่ายมากทั้ง damage ตั้งหมื่นเก้าเฉียดสองอ่ะเฉียดสองหมื่นอ่ะแล้วก็ตีตั้งไกลนะครับผมมันก็เลยแบบว่าน่าจะยื้อ wave ได้นานพอสมควรด้วยเราก็จะมีเวลาการอัพ Speed Wagon ของเราแบบเยอะมากๆวางบูมาด้วยเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมวางบูมาเลยแล้วกันเด้อนี่บูมาในเมื่อเรามีตังค์แล้วการอัพบูมาของเรามันก็ค่อนข้างที่จะง่ายนี่ไงแป๊บเดียวแม่งบวมละซึ่งบอกตามตรงนะว่ากูรู้สึกว่า map เนี้ยแม่งเหมาะกับการที่จะมาฟาร์มพวกมอนมากๆเลยเว้ยถามว่าทำไมอย่างนั้นเลย
Yes, sir.
ดูสิ ที่แบบอย่างเยอะมากๆเอ้ยเฮ้ยตัวแอร์เฮ้ยกูไม่ได้เห็นตัวแอร์มานานมากเพราะว่ากูแบบเหมือนไม่ได้เห็นใน Infinite ด้วยไม่แน่ใจ Infinite เขาเอาออกไปหรือเปล่านะแต่ว่าแบบตอนแรกคือผมไม่เห็นมันเลยเว้ยอันนี้คือมันมันเดินช้าจังนี่คูณสองแล้วเหรอทำไมคูณสองแล้วมันรู้สึกมันยังช้าอยู่เนี่ยเอาเป็นว่าตัวแอร์เดี๋ยวเราค่อยแบบว่าค่อยหาแบบวางมีฮอกนะครับผมเดี๋ยวระหว่างนี้ขออัพ Speed Wagon ไปก่อนแล้วก็อัพบูมาด้วยเฮ้ยตังพอที่จะอัพมีฮอกเลยนี่หว่างั้นกู อัพไปเลยแล้วกันเอ้ยวางดิไม่ใช่อัพทำไมพวกมันเดินช้ากันจังเลยนี่หรือว่ากูชินกับไอการลง extreme วะเพราะกูรู้สึกว่าลง extreme อะแม่งลงไวมากๆแบบมอนแม่งเดินมาปุ๊บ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 พับแต่ว่าอันนี้แม่งเดินช้าว่ะแม่งช้ามากๆเลยไม่ทันใจวัยรุ่นเลยเฮ้ยอัพตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม Speedwagon กับบูมาเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาวางเจ้าเซเบอร์นะครับผมให้ครบกันเลยดีกว่าครบแปดตัวนะ อ่ะล่ะเราก็จะอัพไปเลยเอาล่ะแล้วก็อัพเซเบอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาอัพมีฮอกกันต่อเลยละกันนะครับผมเพื่อให้มันโจมตีได้ดียิ่งขึ้นตอนนี้ damage ก็ตั้งเท่าไหร่ละเฮ้ยแสนแสนหกแล้วโอ้ damage โคตรเยอะเลย ตอนนี้ผมแบบว่าได้เปลี่ยนเซตตามที่แบบว่าตามที่คลิปที่แล้วที่ผมบอกเว้ยคือผมกะจะมาเล่นมีฮอกเป็นหลักเลยมาดิมผ่านด่านมีฮอกกูไม่ได้หรอกเว้ยผ่านด่านมีฮอกกูไม่ได้หรอกนี่ไงตัวแอร์หายไปเรียบร้อยหายครับหายจังหวะนี้ก็จะวางมีฮอกไปด้วยเลยละกันแม่งมีฮอกกูแม่งไม่ได้หันหน้าเข้าหาแบบทิศเดียวกันเลยแม่งหันหน้ากันคนละทิศเลย วางทุเรศเกินแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกดีกว่าไม่มีวางเฮ้ยตอนนี้ก็หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยตัวเป็นที่เรียบร้อยละมอนแม่งเยอะมากเลยแต่ว่าเสียดายนะมอนมันเดินช้าว่ะแม่งคือมันช้ามากนี่ขนาดกูมีคูณสองนะกูสามารถอัพได้ป่ะเนี้ยอัพได้นะผมแล้วก็เสีย Robux ด้วยแม่การตลาดที่ดีจริงตอนนี้มีฮอกของเราก็อัพตันไปทั้งหมดสองตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะอัพไปเรื่อยๆเลยซึ่งใช้ตังค์เยอะมากประมาณล้านล้านสองล้านดิสองล้านสี่นะครับผมเออใช้ตังค์โคตรเยอะกูดันช่วยดันได้ไหมดัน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 รวบมาเลยทีเดียวเนี่ยถ้าได้ตีหมดนี่แบบทีเดียวนะโหสุดยอดเลยกูคงไม่ต้องวางหนวดดำแล้วมั้งเพราะรู้สึกว่าไอ้แค่นี้มันก็ช้ามากพอแล้วอะถ้าวางหนวดดำเข้าไปอีกนะมันจะ slow มากขนาดไหนวะคงไม่ต้องวางแล้วหนวดดำอ่ะเออตอนนี้เป้าหมายของเราก็เหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน ตัวเท่านั้นเองอะนะซึ่งมอนนั้นทำไมมันเริ่มเดินไม่ติดกันแล้ววะหรือว่ากูจะต้องวางหนวดดำจริงๆแล้วใช่ไหมนี่ไม่อยากวางหนวดดำเลยอ่ะมันจะทำให้เดินช้ามากกว่ามากกว่าเดิมอ่ะแค่นี้มันก็ช้าอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับผมเพื่อการให้เราอยู่รอดนะครับดังนั้นเราต้องวางไปก่อนละกันคือกูไม่มาให้มันช้าประมาณแถวๆนี้ดีกว่านี่ slow เดินให้มันแบบว่ามาช้าแถวๆนี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าให้มันมาช้าตั้งแต่ตรงนู่นน่าจะเสียเวลาน่าดูนะครับดังนั้นช้าตั้งแต่ตรงนี้แหละดีแหละอัดแน่นกันเป็นกลุ่มเลยทีเดียวเชียวหนวดดำก็วางสักแค่นี้พอแล้วกันนะผมสี่ตัวก็พอแล้วนะฮะไม่อยากให้มันวางเยอะมากกว่านี้ไม่งั้นกูคงน่าจะเสียเวลาเยอะมากกว่านี้แน่ๆเลยนะ slow มากๆเลยอ่ะนี่ขนาดมีคูณสองแล้วเนี่ยแบบคูณสองความเร็วพวกมึงยังเดิน slow กันชิบหายเลยแล้วถ้าสมมติกูไม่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 เปิดคูณสองอ่ะเฮ้ยปิดปิดปิดไงวะอ๋อนี่ โอ้โคตรช้าช้ามากดูแม่หอยทากยังเดินเร็วมากกว่าพวกมึงอีกอะหอยทากบ้านกูนะแบบโอ้โหซิ่งเลยเพราะว่ามันมันไม่ได้ใช้เดินด้วยมันใช้กลิ้งเอาเลยนะมันหุบเข้าไปในหอยอ่ะแล้วมันก็กลิ้งเอาเลยมีฮอกหันหน้ามาหันหน้ามาหน่อยถ่ายรูปทีหันหน้ามาหน่อยดิฮัลโหล เฮ้ยมึงจะหลบไปมึงจะหลบไปไหนเขาจะถ่ายรูปกันเฮ้ยเซลฟี่ดิตัวแอร์ก็ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันเนี่ยตอนนี้เลือดมันอยู่ที่ประมาณแสนหลักแสนเองซึ่งชิวๆมากกับมีฮอกกูมีฮอกกูตีตั้งสองล้านกว่าเลยเฮ้ยหันหน้ามาแล้วว่ะมีฮอกหันหน้ามาแล้ว say cheese say cheese เร็วมีฮอกโอ้มันยังไม่หันนี่หว่ามันยังหันหน้าไปฝั่งนู้นอยู่เลยอีกแค่สี่ร้อยตัวเท่านั้นเว้ยทุกคนเราก็จะได้แล้วนะครับผม Doctor Innovator ใช่หรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่านะครับผมตอนนี้เราก็ตีมอนมาแบบโคตรเยอะเลยเอาเป็นว่าถ้าสมมุติมันมีอีเวนต์ special event อีกเนี่ยกูจะมาในโหมดนี้เว้ยนั่นก็คือโหมดฟาร์มนะครับผมแม่งได้โคตรเยอะอะแบบแป๊บเดียวอะมอนแม่งก็เพิ่มมาตั้งเป็นพันแล้วอีกสามร้อยตัวเท่านั้นเองเป็นไงแป๊บเดียวของจริงแม่ซาบซึ้งใจจริงๆที่แบบว่ากูสามารถอัพมีฮอกได้ครบแปดตัวแม่น้ำตาแทบไหลมึงดูในตากูดิแทบไหลออกมาเลยเนี่ยน้ำตารู้สึกว่ามันมาเร็วเพิ่มขึ้นว่ะมาเร็วแบบเร็วจัดๆเลยอะแต่ว่าหนวดดำตรงนี้มันก็ยังอยู่นี่ว่ะแบบมันยังพอคุมได้อยู่อะนะเออเนี่ยมันยังคุมได้อยู่เลยเป็นไงการคิดวางแผนวางหนวดดำของกูครอบคุมชิบหายโอ้แย่แล้วมันเริ่มหลุดมาเรื่อยๆแล้วว่ะตอนนี้เวฟเจ็ดสิบละกูเริ่มเอาไม่อยู่ละแม่งแม่งเริ่มหลุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าอีกสองร้อยตัวเท่านั้นขอกันหน้าอย่าพึ่งหน้าขออีกแค่สองร้อยตัวเท่านั้นน่ะเฮ้ยไอตัวนี้มึงอย่าระเบิดอย่าระเบิดหนวดดำกู ไม่หนวดดำกูตีมือเลยระเบิดหนวดดำกูทำไมวะตอนนี้เลือดมันเท่าไหร่วะ หลักเท่าไหร่เนี่ยโอ้โอ้เป็นล้านอ่ะเป็นแบบล้านเลยอ่ะตอนเนี้ยหกสิบแปดล้านชิบหายละเชื่อหนวดดำหนวดดำไม่น่าพอแล้ววะเฮ้ยวางหนวดดำเพิ่มดิวางหนวดดำเพิ่มก่อนแล้วกูวางตัวนี้เพิ่มด้วยละกันกูยังอัพมีฮอกไม่ได้ครบแปดตัวเลยอย่าเพิ่งดีแป๊บนึงนะอย่าจบเร็วดิไม่สนุกหรอกเฮ้ยอีกแค่ร้อยกว่าๆตัวเท่านั้นเองแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งดิเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้มันก็เริ่มหลุดมาไกลมากยิ่งขึ้นแหละหลุดหลุดมาเยอะมากๆเลยตอนนี้มีฮอกกูน่าจะเอาอยู่นะเพื่อนใช่ไหมเพื่อนนายช่วยบอกเราทีตอนนี้แม่งหันหน้ามาพร้อมกันหมดไปที่เรียบร้อยแล้วแบบว่าเจอมอนใช่ไหมแม่งเจอมอนทีเดียวแม่งก็เลยหันหน้าพร้อมกันมาช่วยนะพลังสามัคคีเฮ้ยไม่ถึงร้อยตัวแล้วว่ะประมาณแปดสิบตัวได้แล้วมีฮอกกูก็อัพตันแบบครบเป็นที่เรียบร้อยสุดยอดจริงๆอะไรมันจะ perfect ขนาดนี้เฮ้ยตัวแอร์มาชิบหายแล้วเฮ้ยฟันนี่วาเลนไทน์ รีบเปิดก่อนเลยกูเนี่ยมันจะมาเสียระบบตรงเนี้ยตรงตรงไอตัวแอร์เนี่ยมันจะมาเสียระบบเว้ยกูเปิดก่อนเลยดีโฟชีดีโฟชีมีฮอกกูตีไม่ถึงอันมีฮอกมึงตีพวกนี้เลยตีพวกนี้เลยห้าสิบตัวเชียไม่ทันว่ะเชียไม่ทันว่ะห้าสิบตัวเท่านั้นเองอะอะไรวะแค่ห้าสิบตัวเองไม่เข้าบ้านไปแล้วเบลอบ้านแตกไม่นะเรียบร้อยบ้านแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะไรอีกแค่สี่สิบตัวเองไม่ทันหรอวะเนี่ยกูรู้แล้วว่าโหมดที่ฟาร์มตัวที่ดีที่สุดนั่นก็คือโหมดอะไร infinite เท่านั้นเว้ยกูไม่มาแล้วนะโหมดเนี้ยไม่เอาแล้วฮ่าฮ่าหลังจากที่กูแบบว่าแอบไปลงมาแอบลงในโหมด story อะนะแล้วกูก็ได้ทำการปลดล็อกไปที่เรียบร้อย Special Event ว้าวกดรับมาเลย
Hello, mother.
แม่โบกมือมาหากูด้วยแหม คิดว่ามึงหล่อตายวะซึ่งมันจะเป็นตัวเงินนะครับผมเออเป็นตัวเงินนะไม่ใช่ตัวทองนะครับผมตัวเงินตัวทองแล้วมันชื่อว่าอะไรวะอ๋อนี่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 เดียโอเคนะครับผมไปเดี๋ยวเราก็จะไปทำการทดลองกันเลยดีกว่านะว่าตัวนี้มันค่อนข้างจะดีหรือเปล่าเอาล่ะมันก็ถึงเวลาแล้วนะที่เราจะมาทำการทดสอบตัวที่มีชื่อด็อกเตอร์ด็อกเตอร์อะไรก็ไม่รู้นะเอาเป็นว่าเราเราหยิบตัวมาเลยดีกว่านะครับผมโอเคเราทำการหยิบมาไปแล้วเราก็จะไปทดสอบกันเลยดีกว่านะฮะตอนนี้ผมก็ไม่ต้องสงสัยนะผมว่าเฮ้ยพี่ถ้าพี่เอามาจากไหนนะฮะไอแบบไอตัวนี้ที่อยู่บนไหล่กูนี่เออกูแบบว่ามันแบบไม่ได้ไม่ได้ถ่ายติดต่อกันนะนะกูเว้นระยะห่างนานมากๆและถ้าถามว่าเอ้ยพี่พี่เว้นระยะช่วงเวลาห่างเนี่ยนานมากแค่ไหนก็เอาเป็นว่ากูขึ้นสี่เวลแล้วกันอะแล้วกูก็ปลดล็อก Star Pass ครบหนึ่งร้อยด้วยในเนื้อตัวนี้นะครับผมผมบอกไปแล้วตอนต้นคลิปว่าตัวนี้มันไม่ใช่เป็นตัว damage ดังนั้นกูก็จะวางเลยแล้วกันนะครับผมอ่าเปรียบเทียบกับบูมาเลยเห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นแบบว่าเหมือนเนี่ยมันเหมือนเหมือนเหมือนกันน่ะเออเอาล่ะบูมานะครับผมเริ่มอัพครั้งแรกนั่นก็คือสี่ร้อยไอ้นี่ก็สามร้อยเอาล่ะนี่มันจะเริ่มมีขั้นมีโดมมีโดมแล้วแล้วบูมาอ่ามีโดมเหมือนกันนะครับผมเอาล่ะตอนนี้สี่ร้อยนะครับแล้วก็อันนี้ก็พันหนึ่งแล้วนะครับผมถือว่าต่างกันเยอะมากๆเลยแต่ว่าเอาง่ายๆนะตัวนี้มันตัวฟรีนะครับผมเออเอาล่ะผมจะอัพสุดไปเลยแล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันใช้ตังค์เยอะป่าวะห้าหมื่นหกหมื่นอ๋อใช้ตังค์สูงสุดที่หกหมื่นนะครับผมอ่าส่วนบูมานั้นจะใช้เยอะกว่ามันสูงสุดอยู่ที่รู้สึกว่าจะแปดหมื่นนะครับผมโอเคตังค์นะครับผมบูมาก็จะให้อยู่ที่แปดหมื่นเจ็ดนะครับเออไอตัวนี้ให้สามหมื่นเอาล่ะนะครับผมแล้วถ้าถามว่าตัวไหนดีกว่านะครับผมบูมาดีกว่าแน่นอนครับเอาล่ะนะครับผมไปละเจอใหม่ข้างหน้าสำหรับข้างหน้าก็อยากให้มาทำอะไรใน All Star นะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวมันมีกิจกรรมอ่ะกูมาแน่นอนนะครับผม All Star นะฮะสำหรับครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วละกันนะครับผมบ๊ายบาย